Lightning stricken cactus and it starts to rain. The smell of steamed asphalt scented Novocaine. Nature's brew of all kinds of things.
Morning <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็น Day1 นะแพนนี่จะทำ What I Eat in a week อีกแล้วนะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่แบบจะ enjoy กับทุกสิ่งนะ เพราะว่ามันเป็นแบบปีใหม่อะทุกคน แล้วแพนก็ไม่สามารถทำกับข้าวได้ทุกมื้อนะคะ แต่แพนเนี่ยจะดูแลรูปร่างหุ่นยังไงไม่ให้แบบมันบวมขึ้นเกินไปนะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน 7 วันนี้เนี่ยแพนทานอะไรบ้าง แล้ว 7 วันนี้เนี่ยแพนมีอีเวนต์นะคะ ไปงานนู้นงานนี้นะคะ ไปเจอเพื่อนเจอฝูงนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบสิ้นปีอะเนาะ โอเคค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะ หรือว่าออกกำลังกาย เดี๋ยวแพนจะแบบหมุนฮูลาฮูปง่ายๆก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยอยากออกกำลังกาย แต่ก็อยากขยับบ้าง ก็เราจะหมุนฮูลาฮูปกัน มื้อแรกของวันนี้นะคะ นี่เลย Angel Hair ปูครีมไข่กุ้งนะทุกคน แล้วดูเห็นไหม มาจากโอกาจูนะคะ อร่อยมากๆ เป็นเมนูที่แพนชอบมากเลยนะคะ ในโอกาจู ขอตัวไปกินก่อนนะ หมดแล้วค่ะทุกคน อิ่มมากๆ บอแบ แล้วแพนก็มานั่ง Starbucks เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เครื่องดื่มของแพนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นหวานน้อยอะไรแต่อย่างใด เพราะว่าก็สั่งไม่ค่อยเป็นนะคะ อันนี้แพนมานั่งรอพี่นะ เพราะวันนี้เนี่ยจะไปนอนบ้านพี่นะคะ ที่แม่โจ้ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะไปงานแต่งงานด้วยกันนะ มื้อเย็นของแพนก็มาทาน MK นะคะ นี่เป็นพี่ที่แพนรู้จักนะ ชื่อว่าพี่ออนนะคะ คือตัวเล็กมาก แล้วแพนนี่ตัวโตไปเลยนะคะ คือนางน่ารักนะคะ มื้อนี้เนี่ยเลี้ยงแพนนี่ด้วยก็ต้องแบบขอขอบคุณมากๆจริงๆจากใจเลย มันจุ้งจุ้งจุ้งอย่างกับอยู่แดนนฤมิต มื้อนี้แพนก็กินทุกอย่างที่ใจแพนต้องการเลยนะ Morning นะคะทุกคน เช้าวันนี้อากาศช่างสดใสยิ่งนักนะ <laughs> เดี๋ยวแพนนี่จะไปร่วมงานแต่งงานนะคะ นี่ เห็นไหม ตอนนี้ก็ประมาณ 7-8 โมงนะคะ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากนะคะ เชียงใหม่ โอ้ ฝุ่นนี่นะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เนี่ยแพนทานอะไรบ้างนะคะ มื้อแรกของวันนะคะ ก็ได้มาทานของหวานก่อนเลย ที่เห็นนี้นะ แพนก็จะแบบเชวะ <laughs> ชิมอย่างละเล็ก อย่าถูกแล้วนี่ ชิมอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะคะ ไม่ได้แบบทานหมดเลยนะ เพื่อที่จะแบบมีท้องว่างให้ทานในแบบอาหารมื้อเที่ยงนะคะ นี่เลย ก็คืออาหารที่แพนจะได้ทานในวันนี้นะคะ สามารถเลือกตักเองได้ นี่คือที่แพนตักมานะ ข้าวแพนแบบทานน้อยๆนะคะ เน้นกับ แพนเป็นคนชอบทานกับมาก นี่นะคะ หมูกรอบคือแบบอร่อยมาก วันนั้นคือมื้ออาหารที่ประทับใจ ร่วมงานเช้าเสร็จแล้วนะคะ แพนก็กลับมาที่บ้านพี่ออนนะ บ้านพี่ออนมีแมวคือน่ารักมาก ดูสิ ทุกคนคือแบบ ใจนอน แล้วก็จะกลับลำพูนแล้วนะคะ เดี๋ยวก็กลับไปทานอาหารเย็นที่ลำพูนค่ะ
มีเบย สลัดง่ายๆ แล้วแพนก็กลัวไม่อิ่ม เอาปลากระป๋องมาทาน <laughs> เผื่อไว้นะคะ
แพนก็ทานสลัดหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่อิ่มนะ ก็เลยมาทานปลากระป๋องนะคะ <laughs> โปรตีนนะทุกคน แล้วยังไม่พอยังหิวอีกนะคะ ทานแบบสับปะรดเข้าไปอีกด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะแพนนี่จะออกกำลังกายนะ จากที่แบบไม่ได้ออกมาหลายวันนะ <laughs> เมื่อวานเนี่ยก็ไปร่วมงานแต่งงานมานะคะ ก็กินนู่นกินนี่กินนั่นมา วันนี้เนี่ยแพนก็เลยจะคุมอาหารนะ ภายในอาทิตย์นี้เนี่ยแพนก็จะแบบ กินนู่นกินนี่แล้วก็คุมอาหารกินนู่นกินนี่คุมอาหารประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ชีวิตตามที่ใจอยากใช้เท่านั้น ไม่ได้แบบซีเรียสเคร่งเครียดอะไรนะคะ อยากให้มันเป็นแบบไลฟ์สไตล์การดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าช่วงปีใหม่เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเราก็จะเจอเพื่อนสังสรรค์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ มันก็จะแบบเฮ้ยอะไรที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ไม่ต้องเลี่ยงนะคะ เราก็ทานไปเลย แล้วค่อยมาออกกำลังกายกลับมาดูแลสุขภาพในวันที่เราแบบมีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ แบบมีโอกาสที่จะได้ทำอาหารอะไรอย่างนี้ มีโอกาสที่จะได้ออกกำลังกายอย่างนี้เราก็ค่อยทำนะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเคร่งเครียดอะไรนะคะ มันก็ ใช้ชีวิตทำปกติเลยทุกคน ตามนั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันดีกว่า
เราทุกคนเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบใช้ชีวิตกันให้เต็มที่ให้คุ้มค่านะคะ อะไรที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็เริ่มทำอะไรที่อยากทำก็เริ่มทำได้เลยนะ เราไม่ต้องรออะไรเลยค่ะ
แพนออกกำลังกายเสร็จแล้วนะคะ แล้วแพนก็นี่เห็นไหม เปลี่ยนเสื้อผ้าทรงผมนี่เซตนิดนึงนะคะ ให้มันตรงๆ <laughs> แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ กับสีผมใหม่แพนนี่เก็บไว้ เผื่ออยากลง นี่นะคะ แพนนี่จะตั้งกล้องแบบนี้ค่ะทุกคน ตั้งกล้องแบบนี้แล้วก็ใช้โทรศัพท์นะคะ ในการแบบกดกดกดถ่ายน้องนะ ตัวนี้เนี่ยแพนใช้ นี่นะคะ Fujifilm X-T20 นี่นะคะ ชุดของแพนนี่ โอ้โห สวยเฟี้ยว เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน <laughs> ไปทำอาหารก็คือจะใส่ชุดธรรมดาเนี่ยแหละ
เรามาทำแซนด์วิชทูน่าแบบง่ายๆกันนะคะแพนนี่นี่มีแซนด์วิช <laughs> มีขนมปังนะคะ ทูน่า มายองเนส จริงๆเนี่ยมายองเนสไม่มีนะคะ แพนเลยใช้น้ำสลัดแทนนะ แล้วก็เกลือพริกไทยแค่นั้นนะคะ แล้วแพนอาจจะใส่ชีสด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าแพนจะทำยังไงนะคะ
แพนใช้ทูน่ากระป๋องแบบนี้นะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะ <laughs> แพนก็เอามาใส่แบบนี้เลย ใส่มายองเนสนะคะ จริงๆก็ไม่ใช่มายองเนสคือน้ำสลัดนะ แล้วก็ใส่เกลือพริกไทยนะคะ แล้วก็แพนใส่ผงปาปริก้าเข้าไปนะคะ แล้วก็ยียีนะ แค่นี้เองคือแบบง่ายมาก เสร็จแล้วหรออะไรอย่างนี้ แล้วเราก็จะมา grill นะคะ ขนมปังกันนะ แพนฉีดด้วยสเปรย์น้ำมันมะกอกนะคะ นี่แล้วเราก็พลิกๆไปมาจนแบบน้องรู้สึกกรอบๆนะคะ เพราะแพนชอบขนมปังแบบกรอบๆ นี่เลย แล้วแพนก็ใส่ชีสนะคะ แล้วก็ใส่ทูน่าที่เราทำไว้นะ แพนก็รอให้ชีสเนี่ยละลาย แล้วแพนก็จะเอามาโปะกันแค่นี้เองนะคะ เสียงก็คือกรอบดีมากนะคะ เปิดขึ้นมาก็นี่เป็นแบบนี้เลยไส้แน่นๆนะ อร่อยมากแล้วก็ทำง่ายมากนะคะ
อร่อยค่ะทุกคน ทำง่ายง่าย ทำง่ายมากๆ ไปลองทำกันดูนะคะ เย็นนี้แพนนี่จะทำสลัดนะคะ เพราะแพนมีผักแล้วนะ แพนจะให้ทุกคนดูผักแพนนี่ ทาดา นี่นะคะ อันนี้ก็คือยังเป็นเบบีอยู่นะคะ แต่แพนนี่ก็จะกินละ แล้วแพนก็จะลวกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในช่องฟรีซนะคะ พวกปลากุ้งนู่นนั่นนี่นะ
ลวกทุกอย่างก่อนนะคะ แล้วก็นี่แพนมาเด็ดผักสลัดนะคะ นี่นะสลัดของแพนก็จะใส่ทุกอย่างเข้าไปนะคะ แพนจะชอบใส่ผลไม้เข้าไปด้วย แล้วก็ใส่ธัญพืช แพนใช้ น้ำสลัดของ Balsamiq QP นะ แพนจะใช้ตลอดเลยนะคะ แล้วต้องคลุกนะ คลุกเท่านั้นถึงจะอร่อย สลัดของแพนที่แพนชอบทำทานนะคะ แพนก็ชอบใส่ผลไม้แล้วก็ลูกเกดแล้วธัญพืชลงไปด้วยนะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคมแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยแพนไม่ได้มี plan ไปไหนเลย ก็คงจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมธรรมดา นอนเขาดาวอยู่ที่บ้านนะคะ <laughs> น่าเศร้าไหมแพนนี่นะคะ วันนี้ก็จะเขาดาวคนเดียว จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้แพนคิดว่าแพนจะไม่ออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าเป็นวันสิ้นปีอย่างเงี้ยก็แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัว แต่ก็ออกดีกว่านะคะ ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าก็อยู่บ้านเฉยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ย มันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งแต่มันแค่เป็นวันสิ้นปีนะคะ วันนี้เนี่ยแพนก็แต่งตัวสวยนะคะ เพราะว่าแพนเนี่ยตื่นมาลองชุดนะ วันที่2เนี่ยแพนจะไปงานแต่งของเพื่อนนะคะ แพนนี่ก็จะได้นี่ใส่เดรสนะคะ เดี๋ยวก็จะไปแต่งชุดออกกำลังกายแล้วก็ไปออกกำลังกายกันนะคะ
วันนี้สำหรับแพนมันก็เหมือนเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปไหน เราก็อยู่บ้านนะ มันแค่แบบพรุ่งนี้จะเป็นปีใหม่แล้วแค่นี้เองนะคะ แพนก็ตั้งใจว่าจะพยายามใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ ไม่แบบคาดหวังตัวเองเยอะเกินไป แล้วก็ไม่เปรียบเทียบชีวิตของตัวเองกับคนอื่น บางทีเราอาจจะสำเร็จช้ากว่าคนอื่น แต่ว่าไม่เป็นไรนี่คือชีวิตเรานะคะ เราใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ เราไม่ได้ใช้ชีวิตของคนอื่น แล้วคนอื่นก็ไม่ได้มาใช้ชีวิตของเรานะ เราก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่นะคะ บางวันอาจจะมีสุขบ้างเศร้าบ้างก็นี่แหละค่ะ ชีวิตมันไม่ perfect นะคะ
มื้อแรกของวันนี้นะคะ เพนจะทำโดนัทนะทุกคน โดยนี่เห็นไหม เพนซื้ออันนี้มานะคะ เป็นพิมพ์เอาไว้ใส่โดนัท
โดนัทที่เพนทำนี่นะคะ คือแบบอัดแน่นไปด้วยโปรตีนนะ แล้วก็อยู่ท้องด้วยนะคะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย ความหวานเนี่ยแพนใช้เป็นแบบเมเปิลไซรัปนะคะ บ้านใครที่มีสารให้ความหวานอะไรก็ใช้อันนั้นเลยนะ
เนื้อดีมากค่ะทุกคน นี่นะ เห็นไหม ไม่เห็น <laughs> ทุกคนว่าเพนจะสามารถทำมันได้ไหม กลัวมันไม่ขึ้นรูปอะ แต่ต้องลองนะคะ ฉีดสเปรย์น้ำมันมะกอกนะคะ แพนไม่รู้ว่าเราจะได้กี่อัน แต่เราก็ฉีดๆไปก่อน ที่ราดด้านหน้าของโดนัทนะคะ แพนนี่จะใช้นมนะ แล้วก็โปรตีนน้ำตาลนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ลองดูกันนะคะ
ตกแต่งนะคะ แพนใช้น้ำตาลไอซิ่งที่มาจากน้ำตาลอีริทริทอลนะคะ มันจะแบบเป็นความหวานศูนย์แคลนะ นี่เลย แล้วแพนก็จะแบบเติมผงโปรตีนนะคะ แล้วก็คนจนกว่าน้องจะหนืดเลยนะทุกคน หนืดแบบนี้นะคะ เอาน้องโดนัทออกจากพิมพ์นะ แล้วก็เอามา dip แบบนี้เลย แล้วแพนนะคะ ก็โรยตกแต่งด้วยมะพร้าวอบแห้งนะ แล้วแพนก็เอาไปบดอะ ไปป่น ไป ประมาณนั้นนะคะ
น้องหนุบหนับดีมากค่ะทุกคน เพนย่างหมูเพิ่มด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าเพนหิวนะคะนี่ แม่หมักหมูไว้นะคะแล้วเพนก็เอามาย่างคือแบบเนื้อดีมาก มื้อเย็นเพนก็กินหมูย่างนะคะแต่แบบเราไม่ใช้เตาอบแล้วนะแม่แพนเนี่ยเอามาย่างในถังนะคะให้มันอบความร้อนอยู่ตรงนั้นนะ เพนตกแต่งไฟในห้องค่ะทุกคนให้มันเหมาะกับเป็นวันที่31วันสิ้นปีนะคะเพนรู้สึกว่าเฮ้ยหรือเราจะต้องทำอะไรบ้าง เพนก็เลยอ่ะหยิบน้องไฟนะคะมาตกแต่งห้องสักนิดสักหนึ่งให้มันแบบรู้สึกว่ามีอะไรให้ทำบ้างนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะเคาน์ดาวน์นอนเคาน์ดาวน์ดูซีรีส์ไปด้วยกันนะคะ นั่นเลยจ้าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะเช้าวันนี้ก็คือเมื่อวานเนี่ยแพนไม่ค่อยได้ถ่ายเลยนะทุกคนเพราะว่าแพนลืมเอากล้องมาด้วยนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแพนก็มาร่วมงานแต่งของเพื่อนนะคะนี่เลยนี่เลย สวยงามนะคะคืออาทิตย์นี้เนี่ยแพนร่วมงานแต่งมา2คนแล้วค่ะทุกคน ปังปะ <laughs> แก๊งเพื่อนเจ้าสาวนะคะ <laughs> นั่นเลยค่ะก็ คงไม่มีอะไรเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูกันนะคะว่าแพนเนี่ยกินอะไรบ้างเมื่อวานเนี่ยแพนก็ทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ เย็นนี้นะคะแพนจะทำก๋วยเตี๋ยวค่ะนี่แพนมาบ้านเพื่อนนะคะมาช่วยงานแต่งงานแต่งพรุ่งนี้เราจะมาลวกก๋วยเตี๋ยวกันมานี่ดูนี่ นี่ โปรปะโปรปะ เฮ้ยเริ่มจะโปรละ ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
อืม
ใส่ถ้วยนี่เลยเนาะ
yes โอ้โหสุดยอด
พัก เอ๊ะมันเห็นจะทำขอทำนี้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่เลยนะคะนี่เห็นไหม นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันไหมนะคะตอนนี้แพนกำลังรอขบวนขันหมากนะทุกคน สวยนะคะเจ้าสาวของวันนี้ <laughs> ทดสอบความแข็งแรงนะเจ้า
เดี๋ยวแม็กกระดุมกลาง
<laughs> เอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง โอ้ เป็นสิ่งแรกนะคะที่ได้กินเช้าวันนี้ คือไอติม
นี่ก็คือมื้อแรกของวันนะ ทานขนมจีนนะคะ แล้วก็ลาบด้วย ลาบอีสาน แล้วก็มาทานแบบชานมไข่มุกอีก
เพนแวะมาซื้อแหนมเนืองด้วยนะคะทุกคน นี่ แหนมเนือง2ชุดเล็กเลยนะคะ วันนี้ก็กินประมาณนี้ก็กินเยอะอยู่นะ เดี๋ยวโอเค
แล้วก็มาทานต่อที่บ้านยายอีกนะคะ อันนี้ก็คือแบบต๊อกบกกีในเซเว่น แล้วก็มาทานแหนมเนือง โอ้ว้าว เต็มปากเต็มคำนะ ดูน้องสาวเพนสิ ยังไม่พอนะคะ ทานนี่ขนมจีนที่แบบเป็นเส้นเส้นใหญ่นิดนึง
แพนนี่มาบ้านยายนะคะ
กินจุบจุบจิบจิบมาทั้งวันก็ยังไม่พอนะคะ มื้อเย็นก็เอาอีกค่ะ กินอีกกลับมาที่งานเย็นนะคะ ของงานแต่งงานนะ แล้วก็คืออร่อยอร่อยนะแพนนี่คือแบบวันนี้กินแบบแหลกกินร้านมากๆเลยนะคะ มีความสุขนะ ตอนนี้ที่เรายังสามารถกินทุกอย่างได้แล้วก็กินให้เต็มที่ สัปดาห์นี้ลำไส้ของแพรเนี่ยก็ทำงานหนักพอสมควรนะคะ หลังจากนี้เนี่ยเราจะมาออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารด้วยกันนะ แล้วเจอกันใหม่ใน Diet Vlog นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ
I don't always think about you, but sometimes I do. 'Cause sometimes I drive through all of the streets we used to.